สวัสดีค่ะ เป็นคลิปน่ารักน่ารักที่คุณบาบิน ซี อี โอ บุลการี ได้ถ่ายเก็บไว้ขณะที่ชมการแสดงแฟชั่นโชว์อัญมณีสุดตระการตา ที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลี ภายในคลิปเป็นขณะที่นางแบบกำลังเดินแฟชั่นโชว์ present อัญมณีสุดล้ำค่า แต่บังเอิญว่าในขณะนั้นเอง กล้องหลุดโฟกัสไปจับภาพของ LISA และคุณเฟเดริก ลูกชายเจ้าของอาณาจักรหรู แอล วี เอ็ม เอช ภายในคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นว่า LISA และคุณเฟเดริกได้มีการพูดคุยกันอย่างสนุกสนานและน่ารักมากๆ งานนี้แอดมินก็ไม่รู้ว่าพ่อบาบินแอบจิ้นกับความน่ารักของทั้งคู่หรือเปล่า เพราะพ่อบาบินโพสต์คลิปนี้ลงใน ไอ จี ของเขาเอง และอย่างที่เราได้เห็นในคลิปวิดีโอภายในงานที่ถูกปล่อยออกมา หนุ่มเฟเดริกมักจะอยู่ข้างกายของ LISA เพื่อพูดคุยกับเธอเสมอ นอกจากนี้นะคะ ชาวเน็ตยังตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อคุณบาบินโพสต์ภาพ LISA ลงใน ไอ จี ของเขา หนุ่มเฟเดริกก็จะรีบไปกดถูกใจทันที แต่เหมือนฝนตกไม่ทั่วฟ้าหรือเปล่า เพราะชาวเน็ตจับพิรุธว่ารูปภาพของคนดังท่านอื่น คุณเฟเดริกไม่ได้กดถูกใจแต่อย่างใด เขากดถูกใจเพียงแต่รูปภาพของ LISA เท่านั้น ภาพหนึ่งที่กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลมีเดีย คือภาพที่พวกเขานั่งชมการแสดงแฟชั่นโชว์ แต่คุณเฟเดริกนั่งขยับใกล้ไปทาง LISA จนเกิดเป็นช่องว่างระหว่างเขาและหลิวอี้เฟย ศิลปินคนดังชาวจีน แต่เมื่อพิจารณาดูสามารถเห็นว่าที่เขานั่งแบบนั้นเพราะให้ช่างภาพได้ถ่ายรูป หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆคุณเฟเดริกก็กลับมานั่งแบบปกติเช่นเดิม อีกภาพหนึ่งนะคะเป็นภาพที่สี่สาว จี บี เอ บุลการี ถ่ายภาพจิกกล้องแตกร่วมเฟรมเดียวกัน แต่เมื่อเราเห็นภาพมุมกว้างนะคะเพื่อนๆ เราจะเห็นว่าคุณเฟเดริกมอง LISA ไม่ละสายตาเลย ชาวเน็ตเชื่อว่า LISA และคุณเฟเดริกน่าจะมีความสนิทสนมกันพอสมควร เพราะช่วงหลังเรามักจะเห็นเขาเข้าร่วมงานที่ LISA ร่วมด้วยเสมอ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเฟเดริกต้องการคุยเรื่องธุรกิจโปรเจกต์ใหม่ๆของอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช ที่ต้องการ LISA มาร่วมงานด้วยหรือเปล่า ในขณะที่ชาวเน็ตอีกไม่น้อยกล่าวว่า ลูกชายเจ้าของอาณาจักรที่รวยที่สุดในโลก ชอบลูอิสแมวตัวโปรดของ LISA และพวกเขามักจะคุยกันเรื่องแมว นอกจากนี้นะคะล่าสุดที่ LISA ได้อัปเดตรูปภาพของเธอในงานบุลการีเมดิเตอร์เรเนียนลงใน ไอ จี คุณเฟเดริกก็รีบเข้ามากดถูกใจทันที ด้วยความเร็วระดับ fanboy ตัวยงที่ชื่นชอบ LISA หรืออาจเป็นไปได้ว่าแท้จริงแล้วทายาทอาณาจักรหรู แอล วี เอ็ม เอช อาจเป็น fanboy ตัวยงของ LISA แบล็คพิงค์เนื่องจาก LISA มีคนดังมากมายที่ชื่นชอบเธอ ถ้าจะมี fanboy เป็นทายาทเจ้าของอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช อีกคนคงไม่แปลก และแอดมินก็นำข่าวสารมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ